สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ และเรื่องราวในคลิปนี้ก็จะพาไปทำความรู้จักกับเรอัล มาดริดครับ สโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบ พวกเขาสามารถคว้าแชมป์ได้มากมายหลายรายการ มีนักฟุตบอลระดับโลกย้ายเข้ามาร่วมทีมอยู่ทุกยุคทุกสมัย แต่ว่าเบื้องหลังของความสำเร็จที่หลายคนได้เห็นในวันนี้เนี่ยครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของสโมสรแห่งนี้ไม่ได้เกิดมาจากการมีเงินมีทอง หรือมีอำนาจทางการเมืองอะไรเลยเพราะว่ามันได้เริ่มจากกลุ่มนักเรียนธรรมดาธรรมดาครับที่มารวมตัวกันเล่นฟุตบอล จนได้เกิดเป็นชื่อทีมที่มีชื่อว่า Sky Football Club ก่อนจะกลายเป็นมาดริดฟุตบอลคลับและก็ได้รับพระราชทานนามว่าเรอัลในเวลาต่อมา จนได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชันชุดขาวแห่งยุโรป และในคลิปนี้ครับ ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริงๆ ของสโมสรเรอัล มาดริดเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรจริงๆและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแป๋งเคลียร์บอล และเราไปเริ่มต้นรับฟังพร้อมกันได้เลยครับผม หากเราย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย มันไม่มีใครคาดคิดว่าเมืองหลวงของสเปนอย่างมาดริดจะได้กลายมาเป็นบ้านของหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยครับ มันได้มีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ได้เดินทางกลับมาจากประเทศอังกฤษ และพวกเขาก็ได้เอากีฬาฟุตบอลติดตัวกลับมาด้วย ก่อนที่เด็กๆกลุ่มนั้นจะได้เริ่มรวมตัวกันเพื่อเล่นฟุตบอลในสวนสาธารณะต่างๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เด็กกลุ่มนี้ก็ได้ตั้งสโมสรฟุตบอลขึ้นมา โดยมีชื่อว่า Sky Football Club ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลกลุ่มแรกในกรุงมาดริดเลย แต่ว่า Sky Football Club ก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อย มันได้เกิดความขัดแย้งภายใน จนทำให้สมาชิกบางส่วนได้ตัดสินใจแยกตัวออกไป และก็ตั้งทีมเป็นของตัวเองขึ้นมา ภายใต้ชื่อทีมว่า Nueva Sociedad de Fútbol พวกเขาได้จัดกิจกรรมภายในแข่งขันกันเองอย่างไม่เป็นทางการอยู่ราวๆ หนึ่งถึงสอง ปี จนกระทั่งในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เมื่อเด็กกลุ่มเนี่ยครับเขาต้องการไปลงแข่งขันในถ้วยอย่างเป็นทางการ อย่างเช่นถ้วยเลอัลฟองโซ สิบสาม หรือเราเรียกว่าถ้วยกษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม นั่นเอง แต่ว่าพวกเขาจำเป็นต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลก่อน เพื่อให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันและก็มีสิทธิตามกฎหมาย ดังนั้นมันจึงมีการก่อตั้งสโมสรขึ้นมาใหม่อย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อทีมว่ามาดริดฟุตบอลคลับและชื่อเดิม Nueva Sociedad de Fútbol ก็ยุติการใช้งานอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ส่วนทีม Sky Football Club ของอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับ ก็ได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆ จนในที่สุดพวกเขาก็ยุบทีมลงไปภายในเวลาไม่กี่ปี ดังนั้นเราสามารถพูดได้ว่าไอทีม Sky Football Club เนี่ยครับ ไม่มีทายาทโดยตรงในปัจจุบัน แต่ว่าพวกเขาเป็นจุดเริ่มต้นของทีมเรอัล มาดริดในช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดความขัดแย้งนั่นเองในวันที่ หก มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง สโมสรใหม่มาดริดฟุตบอลคลับได้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีฮวนปาดอส ลูบิโอ เป็นประธานสโมสรคนแรก มาดริดฟุตบอลคลับครับ ลงแข่งขันนัดแรกอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก ก้าร้อยสอง ในรายการฟุตบอลที่ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม ซึ่งก็คือถ้วยโคปาเดลาโคโรนาซิออนซึ่งเป็นถ้วยต้นแบบของโคปาเดลเรที่กำลังจะได้เกิดขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ครับแต่ว่าชื่อของเรอัล มาดริดเนี่ยครับยังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นนะครับแต่ว่ามันกำลังจะได้เกิดขึ้นมาในอีก สิบแปด ปีต่อมาครับซึ่งก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม ทรงได้พระราชทานนามว่าเรอัลซึ่งแปลว่าราชวงศ์ให้กับสโมสรมาดริดฟุตบอลคลับและตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมามาดริดฟุตบอลคลับจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเรอัลมาดริดคลับเดอฟุตบอลและก็มีการเพิ่มมงกุฎเข้าไปในตราสโมสรเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจและจุดนี้นี่เองครับมันคือการเปลี่ยนแปลงทางภาพลักษณ์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยแต่ผมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีเพียงแค่เรอัลมาดริดแค่ทีมเดียวนะครับที่ได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลเข้ามามันยังมีทีมอย่างเรอัลโซเซียดาดที่ได้รับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรอัลเบติสได้รับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และก็ยังรวมถึงอีกหลายทีมเลยครับอย่างเรอัลซาราโกซาเรอัลโอเวียโดเรอัลสปอร์ติ้งเดอกีกอนดังนั้นเราจะเห็นว่ามันมีอยู่หลายทีมครับแต่ว่าทุกทีมที่ได้รับเนี่ยมันมีอยู่เหตุผลเดียวนั่นก็คือพวกเขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์ครับและคำถามมันก็คือมาดริดฟุตบอลคลับเดิมเนี่ยพวกเขาเพิ่งได้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นสโมสรใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง และเพียงแค่ สิบแปด ปีพวกเขาไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางราชวงศ์ได้อย่างไรคำตอบมันก็คือประธานสโมสรคนแรกที่เขามีชื่อว่าฮวนปาดอสรูบิโอเนี่ยครับเขาดำรงตำแหน่งอยู่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ก่อนที่เขาจะส่งตำแหน่งต่อให้กับน้องชายของเขาที่ชื่อว่าคาร์ลอสปาดอสรูบิโอซึ่งในภายหลังตัวของน้องชายที่ชื่อว่าคาร์ลอสเนี่ยเขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลของสเปนแต่ว่าในช่วงเวลาที่เขานั่งเป็นประธานสโมสรให้กับมาดริดฟุตบอลคลับเนี่ยเขาได้มีบทบาทในการจัดกิจกรรมสำคัญสำคัญเพื่อราชวงศ์อยู่บ่อยครั้งมันก็เลยทำให้กษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม ทรงสามารถจดจำได้บวกกับมาดริดเป็นทีมในเมืองหลวงของสเปนเป็นที่ตั้งของราชสำนักการที่ทีมฟุตบอลของเมืองนี้มีความเป็นระเบียบมีภาพลักษณ์ที่ดีและมีความจงรักภักดีต่อราชวงศ์มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขานั้นได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลเข้ามานั่นเองโดยที่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม ได้ลงพระนามรับรองให้มาดริดฟุตบอลคลับสามารถใช้คำว่าเรอัลได้พร้อมทั้งยังมีการพระราชทานตามงกุฎให้กับสโมสรอย่างเป็นทางการด้วยและสโมสรก็ได้เปลี่ยนชื่ออย่างเป็นทางการจากมาดริดฟุตบอลคลับกลายมาเป็นเรอัลมาดริดคลับเดอฟุตบอลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแต่ว่าความสามารถของทีมเนี่ยครับมันก็ไม่ได้เริ่มที่จะมาเก่งในตอนที่ใช้ชื่อว่าเรอัลมาดริดนะครับพวกเขาเก่งมาตั้งแต่วันแรกของการก่อตั้งสโมสรตั้งแต่ภายใต้ชื่อว่ามาดริดฟุตบอลคลับแล้วครับและในช่วงทศวรรษแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ ฟุตบอลสเปนยังไม่ได้มีลีกระดับประเทศอย่างที่พวกเราได้รู้จักกันในทุกวันนี้นะครับสโมสรต่างๆจึงต้องแข่งขันกันในรูปแบบทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคอย่างเช่นในรายการที่มีชื่อว่าคัมปิโอเนโต รีจินอลเซนโตรซึ่งเป็นการแข่งขันกันระหว่างทีมในเขตมาดริดและก็บริเวณใกล้เคียงมาดริดฟุตบอลคลับเนี่ยครับสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ถึง สิบสอง ครั้งภายในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีแรกและในช่วงระหว่างปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เนี่ยพวกเขาสามารถคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์ได้ติดต่อกันถึง สี่ สมัย และมันก็ทำให้ชื่อของมาดริดฟุตบอลคลับเริ่มจะถูกกล่าวถึงไปทั่วประเทศแล้ว ไม่ใช่แค่ในฐานะทีมจากเมืองหลวง แต่เป็นในฐานะทีมฟุตบอลที่เก่งกาจที่สุดทีมหนึ่งของยุคสมัยนั้น แต่ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ยังใช้ชื่อมาดริดฟุตบอลคลับสโมสรจะสามารถคว้าแชมป์ได้หลายรายการ แต่พอได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลเข้ามาเนี่ยเรื่องราวนอกสนามมันกลายเป็นปัญหาหลักครับ เพราะว่าในยุคนั้นสโมสรยังไม่มีสนามเหย้าเป็นของตัวเอง นักเตะต้องเปลี่ยนสนามแข่งไปเรื่อยๆ ตามความเหมาะสมครับ เริ่มจากสนามอิโปรโดโมเดลากาสเตยานาซึ่งเป็นสนามแข่งม้าในย่านของคนชนชั้นสูงของกรุงมาดริด และต่อมาก็ย้ายไปที่สนามคัมโปเดโอดอนเนล และก็กลายมาเป็นสนามคัมโปเดซิลดัดลีเนลซึ่งเป็นสนามชั่วคราวที่มีความจุไม่มากครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หรือว่า สี่ ปี หลังจากที่ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเรอัล มาดริดสโมสรจึงได้มีการเปิดสนามใหม่ที่ทันสมัยมากๆในยุคนั้น ซึ่งก็คือเอสตาดิโอนคามันติน สามารถจุผู้ชมได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ย สเปนไม่ได้อยู่ในสภาวะที่สงบสุขนะครับ เพราะว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก กองทัพฝ่ายขวาในนามกบฏแห่งชาตินิยม นำมาโดยนายพล Francisco Franco ได้ทำการรัฐประหารต่อรัฐบาลสาธารณรัฐที่มาจากการเลือกตั้ง และมันก็ได้กลายมาเป็นจุดชนวนให้เกิดสงครามกลางเมืองสเปน กินเวลานานเกือบ สาม ปีเต็ม ท่ามกลางไฟสงคราม ฟุตบอลสเปนหยุดนิ่งโดยสมบูรณ์ ลีกระดับประเทศอย่างลาลีกาถูกยกเลิกตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก การแข่งขันโคปาเดลเรย์ก็หยุดการแข่งขันอย่างไม่มีกำหนด และสโมสรฟุตบอลทั่วประเทศถูกบังคับให้หยุดกิจกรรมทั้งหมด สนามแข่งหลายแห่งได้กลายเป็นค่ายทหารหรือว่าเขตสงคราม นักเตะ ผู้บริหาร และก็แฟนบอล บางคนหนีไปยังต่างประเทศ บางคนเสียชีวิต และอีกจำนวนมากถูกเกณฑ์ให้ไปเข้าร่วมกับกองทัพ เรอัล มาดริดเองก็ไม่รอดพ้นจากหายนะในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าในช่วงก่อนสงครามเนี่ย เรอัล มาดริดอาจจะไม่ใช่ทีมที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับในช่วงของมาดริดฟุตบอลคลับ ถึงแม้ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางเรอัล มาดริดเขาจะได้แชมป์แบบติดๆกัน แต่มันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆแค่ช่วงเดียวครับ และถึงแม้ว่าพวกเขาจะมีฐานแฟนบอลกว้างขวางในเมืองหลวง และมีสนามเอสตาดิโอนคามันตินที่ทันสมัยมากๆในยุคนั้น แต่ว่าสโมสรก็ขาดระบบการบริหารที่มั่นคง และก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางด้านการเงินด้วย และเมื่อสงครามมันได้ปะทุขึ้นมา สโมสรก็ต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมด และสนามเอสตาดิโอนคามันตินก็ถูกใช้เป็นเขตยุทธศาสตร์หรือว่าจุดอพยพด้วย บุคลากรของสโมสรจำนวนหนึ่งก็เสียชีวิต บางส่วนก็ได้ตัดสินใจหนีออกไปอยู่ต่างประเทศ และอีกจำนวนมากเลยครับที่พวกเขานั้นไม่สามารถติดต่อได้ มันเป็นช่วงเวลาที่ทางเรอัล มาดริดเขาแทบจะหยุดหายใจ ในระหว่างสงครามเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามันก็ยังมีการแข่งขันฟุตบอลระดับท้องถิ่นนะครับในบางเมืองที่มันยังปลอดภัย แต่ว่าเรอัล มาดริดเขาไม่ได้เข้าร่วมด้วย เพราะว่าสถานการณ์ภายในสโมสรพวกเขานั้นไม่พร้อม แถมบุคลากรของทีมก็อยู่ในสภาวะกระจัดกระจายด้วย ต้องรอไปจนถึงสงครามยุติลงในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสามสิบเก้า ที่ฝั่งของนายพลฟรังโก้เขาเป็นฝ่ายชนะ ประเทศเข้าสู่ระบอบเผด็จการโดยสมบูรณ์ และมันก็ถือว่าเป็นการเปิดฉากสเปนยุคใหม่ที่ฟุตบอลไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬาอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นเครื่องมือของรัฐ เรอัล มาดริดในช่วงหลังสงครามกลางเมืองครับ สามารถกลับมาเดินกิจกรรมได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่ในสภาพที่ยากลำบาก สโมสรขาดผู้เล่น ขาดเงินทุน และก็ขาดเสถียรภาพ ทีมต้องเริ่มต้นใหม่แทบจะทุกภาคส่วน และในช่วงแรกหลังสงคราม เรอัล มาดริดไม่ได้เป็นทีมเต็งแชมป์นะครับ กลับกลายเป็นทีมอย่างแอตเลติกบิลเบา เซบียา บาร์เซโลนา หรือแม้แต่บาเลนเซีย ที่เขาครองความยิ่งใหญ่ในลาลีกาได้ หลังสิ้นสุดสงครามกลางเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นายพลฟรังโก้ ผู้นำกลุ่มชาตินิยม ก็ได้ขึ้นครองอำนาจสูงสุดของประเทศ และก็นำสเปนเข้าสู่ระบอบเผด็จการที่ยาวนานกว่า สามสิบหก ปีเต็ม โดยที่ในช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จนถึงต้นยุค ห้าสิบ เนี่ยครับ รัฐบาลของนายพลฟรังโก้ก็เริ่มที่จะมาให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของสเปนในสายตาชาวโลก และฟุตบอลครับ ก็ได้กลายเป็นเวทีสำคัญในการโปรโมทสเปนใหม่ในเวทีระดับนานาชาติ เรอัล มาดริดในฐานะทีมจากเมืองหลวง และทุกสโมสรที่ได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลมาจากราชวงศ์ในก่อนหน้านั้นทั้งหมด จึงได้กลายมาเป็นเครื่องมือที่รัฐบาลของนายพลฟรังโก้เห็นว่าเหมาะสมในการแสดงออกถึงความสำเร็จของชาติ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่มีหลักฐานว่านายพลฟรังโก้เขาได้บริหารหรือว่าสั่งการไปที่สโมสรเหล่านั้นโดยตรง โดยเฉพาะกับทีมอย่างเรอัล มาดริดนายพลฟรังโก้ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในทีมเรอัล มาดริดเลยครับ แต่ว่ารัฐบาลเผด็จการในยุคนั้นสามารถเอื้อประโยชน์ทางอ้อมให้กับสโมสรได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นในเรื่องของการเอื้อในด้านภาษี และการลงทุนในสนามกีฬา และก็มีการสนับสนุนให้เข้าร่วมรายการแข่งขันระดับทวีป อย่างเช่นรายการยูโรเปียนคัพ และก็ยังมีการรับรองทางด้านการทูตให้สามารถเดินทาง และก็ต้อนรับทีมจากยุโรปตะวันตกได้ ถึงแม้ว่าประเทศสเปนเนี่ยยังถูกรัฐบาลของหลายประเทศคว่ำบาตรอยู่ในยุคนั้นก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่ได้พูดมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเรอัล มาดริดแค่ทีมเดียวนะครับ คือมันเป็นทุกทีมแหละที่ได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลเข้ามา เพียงแต่ว่ามันดันมาเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เรอัล มาดริดเขาเริ่มที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างมากมาย และก็มีซานติอาโกเบอร์นาเบลเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์สูงสุด โดยที่นักประวัติศาสตร์ทางด้านฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ย พวกเขาเห็นตรงกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างนายพลฟรังโก้กับเรอัล มาดริดมันเป็นความสัมพันธ์ในแบบต่างฝ่ายต่างใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ฝั่งรัฐบาลก็ได้ใช้ประโยชน์จากสโมสรเรอัล มาดริดในการแสดงออกถึงภาพลักษณ์ของชาติ และฝั่งของสโมสรก็ได้ใช้ความเอื้อเฟื้อจากรัฐบาลในการขยายอำนาจของสโมสร การสร้างสนาม การซื้อผู้เล่น และก็การก้าวสู่เวทีใหญ่ในระดับยุโรป แต่ว่าคำถามที่มันสำคัญมากๆเนี่ยครับ มันก็คือในเมื่อทุกทีมที่เขาได้พระราชทานคำว่าเรอัลนำหน้า พวกเขานั้นได้รับประโยชน์จากทางรัฐบาล และก็ถูกรัฐบาลใช้เป็นเครื่องมือ แต่ทำไมเรอัล มาดริดจึงเป็นแค่สโมสรเดียวที่ถูกโยงเข้ากับรัฐบาลเผด็จการมากกว่าสโมสรอื่นๆ และคำตอบมันก็คือความสำเร็จและสัญลักษณ์ของอำนาจเรอัล มาดริดสามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้ ห้า สมัยติดต่อกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กลายเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลก และเป็นทีมแรกจากประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ สามารถเอาชนะทีมจากยุโรปตะวันตกได้อย่างต่อเนื่อง และภาพลักษณ์ของความยิ่งใหญ่นี้ มันก็ได้ถูกเอามาใช้โฆษณาในทางอ้อม จากรัฐบาลเผด็จการของนายพลฟรังโก ว่าสเปนก็เจริญไม่แพ้ใคร และสเปนสามารถกลายมาเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกได้ ภายใต้รัฐบาลของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง หรือแม้แต่เรื่องของกีฬา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สามารถยืนยันได้อย่างเป็นทางการครับ ว่านายพลฟรังโก้เขาสั่งให้เรอัล มาดริดต้องเป็นฝ่ายชนะในการแข่งขัน หรือว่าเป็นคนบงการผลการแข่งขันโดยตรง แต่ถ้าเราจะพูดว่าการที่เรอัล มาดริดกลายเป็นทีมที่สามารถประสบความสำเร็จได้ โดยที่ไม่พึ่งพานายพลฟรังโก้เลยแม้แต่นิดเดียว มันก็คงไม่ใช่ เพราะว่านายพลฟรังโก้ครับเขาก็เลือกที่จะสนับสนุนทีมบางทีม และก็ไม่สนับสนุนทีมบางทีมเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาษีและการลงทุน ที่นายพลฟรังโก้ได้กลายมาเป็นคู่แค้นสำคัญของเมืองบาร์เซโลนาและก็รวมถึงสโมสรบาร์เซโลนาด้วย ซึ่งพวกเขานั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นคาตาลัน อัตลักษณ์ที่นายพลฟรังโก้พยายามจะกดทับอย่างหนักมาโดยตลอดสำหรับบาร์เซโลนาครับ พวกเขาไม่เคยต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประเทศสเปน โดยที่ในยุครัฐบาลเผด็จการของนายพลฟรังโก้เนี่ย รัฐบาลก็มีความพยายามที่จะกวาดล้างอัตลักษณ์ของแคว้นต่างๆ โดยเฉพาะในแคว้นคาตาลัน โดยมีการสั่งห้ามใช้ภาษาท้องถิ่น ห้ามมีการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ และมีการจับกุมผู้เห็นต่างจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงบุคลากรของสโมสรบาร์เซโลนาด้วย จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ที่มีการลอบสังหารประธานสโมสรของบาร์เซโลนา โจเซฟ ซุนโยสำหรับโจเซฟ ซุนโยครับ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่ประธานสโมสร แต่ยังเป็นนักการเมืองฝ่ายซ้าย ที่มีอุดมการณ์อยู่คนละขั้วกับนายพลฟรังโก เป็นฝ่ายที่ให้การสนับสนุนสาธารณรัฐ และในช่วงเวลาที่เขาได้เดินทางผ่านเขตที่ถูกฝ่ายกบฏยึดครอง เขาถูกจับครับ และก็ถูกยิงเป้าโดยทันที โดยทหารฝ่ายขวา ซึ่งเป็นฝ่ายชาตินิยมของนายพลฟรังโกนั่นเอง และสำหรับเหตุการณ์นี้มันไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจ และความโกรธแค้นให้กับแฟนบอลของบาร์เซโลนาเท่านั้น แต่มันยังกลายเป็นจุดแตกหักทางจิตวิญญาณ ระหว่างทั้งสองฝั่งมาจนถึงในทุกวันนี้อีกด้วย ความขัดแย้งมันเริ่มปะทุขึ้นในสนามอย่างชัดเจนครับในช่วงต้นศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่มันมีเหตุการณ์สำคัญได้เกิดขึ้น สอง เหตุการณ์ โดยเหตุการณ์แรกเนี่ยครับ มันก็คือเหตุการณ์ที่ได้กลายมาเป็นเชื้อเพลิงสำคัญของศัตรูคู่นี้ และมันก็ได้เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรายการโกปาเดลเคเนลาลิซิโมรอบรองชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ระหว่างทั้งสองทีม โดยที่เกมนัดแรกเนี่ยครับ บาร์เซโลนาสามารถเอาชนะไปได้ สามประตูต่อศูนย์ แต่ว่าในเกมนัดที่สอง เรอัล มาดริดสามารถเอาชนะไปได้อย่างถล่มทลายเลย สิบเอ็ด ประตูต่อหนึ่ง และในช่วงหลังจบเกม มันมีหลักฐานจากคำให้การของอดีตผู้เล่น และเจ้าหน้าที่ของสโมสรบาร์เซโลนาหลายคน ว่าในช่วงก่อนเริ่มเกมนัดที่สองเนี่ย พวกเขาได้รับแรงกดดันจากทางเจ้าหน้าที่ฝั่งรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นคำขู่หรือความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยในห้องแต่งตัว และบรรยากาศที่เรียกว่าถูกบังคับให้แพ้ และสโมสรบาร์เซโลนาจะได้ทำการร้องเรียนเรื่องนี้ในภายหลัง แต่มันก็ไม่มีผลทางด้านกฎหมายครับ และในสมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีสื่ออิสระหรือว่าระบบตรวจสอบที่เป็นอิสระเพียงพอ และถึงแม้ว่าเรอัล มาดริดเขาจะไม่มีบทบาทโดยตรงในการข่มขู่ แต่ว่าชัยชนะ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง มันกลับกลายเป็นภาพจำให้กับแฟนบอลในยุคต่อมา ว่าทำไมภาพระหว่างนายพลฟรังโก้กับสโมสรอย่างเรอัล มาดริดมันถึงชัดเจนมากกว่าทีมที่ได้รับพระราชทานคำว่าเรอัลทีมอื่นๆนั่นเอง และมันก็ได้กลายมาเป็นบาดแผลฝังลึกให้กับแฟนบอลบาร์เซโลนามาจนถึงในทุกวันนี้ด้วย และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่สองทีมนี้พบกัน มันจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เกมการแข่งขันฟุตบอลครับ แต่มันคือการต่อสู้ระหว่างเมืองหลวงกับแคว้นที่ถูกกดขี่ และยังเป็นการต่อสู้ระหว่างสัญลักษณ์ของอำนาจกับสัญลักษณ์ของความต่อต้าน พวกเขาทำให้เอลกลาซิโก้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาอีกต่อไป แต่มันคือสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างสองอุดมการณ์ และสำหรับเหตุการณ์ที่สองครับ มันคือช่วงเวลาที่อดีตนักเตะของสโมสรอย่างซานติอาโกเบอร์นาเบลได้เข้ารับตำแหน่งประธานสโมสรของเรอัล มาดริด สำหรับซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยครับ แฟนบอลในยุคปัจจุบันอาจจะคิดว่าเป็นแค่ชื่อของสนามครับ แต่ว่าจริงๆแล้วซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยเขาเป็นอดีตนักเตะของมาดริดฟุตบอลคลับในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เคยเป็นกัปตันทีมด้วยครับ และหลังจากที่เขาแขวนสตั๊ดเขาก็มาทำงานอยู่ที่สโมสรเนี่ยครับในหลากหลายตำแหน่งเลย เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากสงครามกลางเมืองด้วย ก่อนที่เขาจะได้กลับมาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใคร ซานติอาโกเบอร์นาเบลครับเขารู้ว่าถ้าอยากให้เรอัล มาดริดนั้นมีความยิ่งใหญ่ เขาจะต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทั้งสนาม ทั้งองค์กร และก็ทั้งระบบความคิดของผู้คนในสโมสรครับ และหนึ่งในแผนการแรกของเขาก็คือการสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมา โดยมันจะต้องเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วย และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด สนามแห่งนี้ครับก็ถูกเปิดใช้อย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อในตอนแรกว่า Nuevo Estadio Chamartín สนามแห่งนี้สามารถจุคนได้มากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในสเปนแล้วครับในยุคนั้น แต่ว่าซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่การสร้างสนาม เขายังสร้างโครงสร้างของสโมสรขึ้นมาที่มันไม่เคยมีใครทำมาก่อนในสเปน อย่างเช่น การแยกทีมแมวมองเฉพาะด้าน การก่อตั้งทีมสำหรับทีมเยาวชน มีการดึงคนที่มีความสามารถเข้ามาบริหารทีมแทนที่จะใช้นักเตะเก่า และก็มีการสร้างความสัมพันธ์ระดับทวีปกับสโมสรอื่นๆ อย่างเช่นเอซีมิลานและก็เบนฟิก้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า มันได้เกิดแนวคิดการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรยุโรปเป็นครั้งแรก โดยมีนักข่าวที่ชื่อว่ากาเบรียลอาโน จากหนังสือพิมพ์เลกิฟได้เป็นผู้เสนอไอเดียขึ้นมา และก็มีซานติอาโกเบอร์นาเบลเป็นผู้ผลักดันคนสำคัญว่าเรอัล มาดริดของเขาจะเข้าร่วมเล่นฟุตบอลรายการนี้อย่างแน่นอน และพวกเขาก็ได้กลายมาเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์ยุโรปด้วย ไม่ใช่แค่แชมป์สมัยเดียวด้วยนะครับ แต่เป็นถึง ห้า สมัยติดต่อกันในช่วง ห้า ปีแรก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก จนถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และความสำเร็จนี้มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ชัยชนะในสนาม แต่มันคือการยืนยันว่าสโมสรแห่งเมืองหลวงของสเปนได้กลายมาเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกฟุตบอลไปเรียบร้อยแล้ว และในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยห้าสิบห้า มันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญครับ มันก็คือการเปลี่ยนชื่อสนามจากนูเอโวเอสตาดิโอนคามันตินให้กลายมาเป็นเอสตาดิโอนซานติอาโกเบอร์นาเบลเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้นำที่ได้สร้างมันขึ้นมาโดยที่ท่านประธานซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยยังคงดำรงตำแหน่งประธานสโมสรอยู่นะครับแต่ว่าตัวของเขาไม่ใช่เป็นคนผลักดันให้มีการเปลี่ยนชื่อสนามให้เป็นชื่อของตัวเองและก็ไม่ได้มีคำสั่งจากทางรัฐบาลหรือว่าจากองค์กรภายนอกด้วยแต่ว่ามันเกิดขึ้นมาจากการลงมติภายในของสโมสรนั่นเองโดยที่พวกเขาเนี่ยครับต้องการแสดงความเคารพและยกย่องท่านประธานที่ได้สร้างสนามแห่งนี้ขึ้นมาโดยมันเป็นการแสดงออกถึงความเคารพอย่างสูงสุดจากคณะกรรมการบริหารสโมสรและแฟนบอลที่มีต่อตัวเขาจนกระทั่งในวันที่ สอง มิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซานติอาโกเบอร์นาเบลได้เสียชีวิตลงไปในวัย แปดสิบเอ็ด ปีหลังจากดำรงตำแหน่งประธานสโมสรมายาวนานมากกว่า สามสิบห้า ปีโดยที่การจากไปของเบอร์นาเบลเนี่ยไม่ได้หมายถึงการเสียผู้นำเท่านั้นนะครับแต่มันคือการสิ้นสุดยุคทองสโมสรเรอัล มาดริดต้องตกอยู่ในภาวะสูญญากาศทางอำนาจเพราะว่าเรอัล มาดริดเขาไม่มีผู้นำคนไหนที่สามารถสืบทอดวิสัยทัศน์แบบเดียวกับที่เบอร์นาเบลเขาสามารถทำได้ถึงแม้ว่าเรอัล มาดริดยังคงเป็นสโมสรใหญ่แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเริ่มเดินแบบไร้ทิศทางที่แน่นอนในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยประเทศสเปนทั้งประเทศครับต้องอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นายพล Francisco Franco ได้เสียชีวิตลงครับและระบอบเผด็จการมันก็สิ้นสุดลงประเทศสเปนได้เข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระเจ้าฮวนคาร์ลอสที่หนึ่งได้ขึ้นครองราชย์และนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่รัฐธรรมนูญใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มันทำให้มีผลกระทบต่อวงการฟุตบอลอย่างมหาศาลเลยครับเพราะว่าในยุคของนายพลฟรังโกรัฐบาลเขาใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือของชาติโดยเฉพาะกับทีมเรอัล มาดริดที่ได้รับการสนับสนุนทางอ้อมจากรัฐบาลของนายพลฟรังโกทั้งในเรื่องของการลงทุนการเดินทางการทูตและก็รวมถึงภาพลักษณ์ในเวทีโลกและเมื่อสเปนได้เข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยแนวทางนี้ถูกยกเลิกไปอย่างสิ้นเชิงฟุตบอลได้กลายเป็นกิจกรรมขององค์กรอิสระมากขึ้นไม่มีระบบอุปถัมภ์ไม่มีสายสัมพันธ์จากทางรัฐบาลสโมสรต่างๆต้องพึ่งพาตัวเองในเชิงเศรษฐกิจแบบเต็มตัวและสำหรับเรอัล มาดริดมันคือบททดสอบใหม่อย่างแท้จริงไม่มีนายพลฟรังโกไม่มีเบอร์นาเบลและก็ไม่มีโล่ป้องกันทางการเมืองอีกต่อไปสโมสรต้องเรียนรู้ที่จะยืนด้วยตัวเองในระบบเศรษฐกิจแบบเปิดและต้องบริหารงานแบบมืออาชีพต้องแข่งขันแบบเท่าเทียมกับสโมสรอื่นและที่สำคัญที่สุดต้องเผชิญกับการเติบโตของคู่แข่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและนี่ก็คือช่วงเวลาที่แฟนบอลรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นกันมาก่อนนั่นก็คือช่วงเวลาที่เรอัล มาดริดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆแต่ถ้าจะเข้าใจว่าเรอัล มาดริดเขายิ่งใหญ่ได้อย่างไรในยุคปัจจุบันเนี่ยครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพวกเขาเคยต้องหลุดจากความคุ้นเคยและเผชิญกับโลกที่เปลี่ยนไปโดยไม่มีผู้นำเก่าให้พึ่งพาในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มันคือช่วงเวลาที่เรอัล มาดริดต้องเริ่มที่จะเรียนรู้วิธีให้เดินด้วยตัวเองครับโดยที่ไม่มีเบื้องหลังทางการเมืองแต่มันกลับมาเป็นยุคที่แฟนบอลหลายคนจดจำได้ดีว่ามันเป็นยุคแห่งความคาดหวังเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังหนุ่มมีสไตล์ฟุตบอลการเล่นที่ดุดันและก็เร้าใจในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับระบบเยาวชนของทีมเรอัล มาดริดก็เริ่มที่จะออกดอกออกผลโดยเฉพาะจากทีมคาสติยาซึ่งเป็นทีมสำรองของสโมสรและที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับมันก็คือในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบ ที่ทีมกาสติยาสามารถทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศโกปาเดลเรได้ และคู่แข่งของพวกเขาก็คือเรอัล มาดริดทีมชุดใหญ่นั่นเอง หลังจากนั้นครับเรอัล มาดริดก็ยังคงสามารถคว้าแชมป์ลาลีกาโกปาเดลเรและก็ยูฟ่าคัพได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่ว่าสิ่งที่ทีมชุดนี้ไม่สามารถไปถึงได้นะครับมันก็คือฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่นั่นก็คือยูโรเปียนคัพนั่นเองพวกเขานั้นถูกขนานนามว่าเป็นราชาในประเทศแต่เป็นได้เพียงแค่เจ้าชายในทวีปยุโรปซึ่งก็หมายความว่าพวกเขายิ่งใหญ่แค่ในสเปนครับแต่ว่ายังไม่ใช่ในระดับที่จะสามารถขึ้นครองราชย์ได้ในเวทียุโรปนั่นเองและแฟนบอลราชันชุดขาวต้องรอนานถึง สามสิบสอง ปีกว่าที่พวกเขาจะได้สัมผัสถ้วยใหญ่ของยุโรปอีกครั้งหนึ่งนับจากแชมป์ครั้งสุดท้ายที่พวกเขานั้นสามารถทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และแล้วการรอคอยมันก็สิ้นสุดลงในยุคของโลเรนโซ ซานส์ประธานสโมสรผู้ที่มาพร้อมกับแนวคิดธุรกิจที่พร้อมจะเสี่ยงเพื่อความสำเร็จซานส์ได้เข้ารับตำแหน่งประธานสโมสรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยที่โลเรนโซ ซานส์เนี่ยครับเขาไม่ใช่นักฟุตบอลด้วยซ้ำเขาเป็นนักธุรกิจตัวจริงเลยครับเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวเลยและเขาก็เข้ามาด้วยเป้าหมายว่าเขาต้องการจะพาเรอัล มาดริดกลับไปสู่จุดสูงสุดในยุโรปให้ได้โดยที่เขาได้บอกว่าถ้าพวกเราอยากจะกลับไปอยู่บนจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งพวกเราจำเป็นต้องมีเงินทุนและจำเป็นต้องมีนักเตะระดับโลกโดยที่ในเรื่องของเงินทุนตัวเขานั้นมีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือนักเตะระดับโลกนั่นเองเขาจึงได้เดินหน้าเสริมทัพแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับนักเตะหลายคนได้ถูกซื้อตัวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นดาริโอเซอร์นามิเชลซาวกาโดดาวอลซูเคอร์เปเดกมิยาโตวิชเฟอร์นันโดเรดอนโดคลาดิโอโลเปสคาเรนเซดอฟโบโดอิกสเนอร์โรเบโตคาร์ลอสไอเตอร์กาลันกาเฟอร์นันโดมอเรนเตสและก็รวมไปถึงคริสติยองกอลัมเบอร์นอกจากนี้ก็ยังมีการแต่งตั้งจุบไฮเกสเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยและพวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่ายูโรเปียนคัพเดิมได้ทันทีเลยครับจากประตูชัยของเปเดกมิยาโตวิชที่เป็นคนยิงประตูชัยพาทีมเอาชนะยูเวนตุสที่มีซินเนดินซีดานและก็ดิดิเย่เดชองไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองพัน เรอัล มาดริดจะมีการเปลี่ยนโค้ชอีกครั้งหนึ่งครับจากจอห์นโตแชกที่เขานั้นได้ถูกไล่ออกไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก่อนจะกลายมาเป็นบิเซนเต้เดลบอสเก้ที่ได้เข้ามาคุมทีมแทนและก็เป็นการสร้างทีมโดยใช้นักเตะดาวรุ่งผสมกับผู้เล่นมากประสบการณ์และผลลัพธ์ก็คือพวกเขาสามารถทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เรอัล มาดริดจะถล่มบาเลนเซียขาดลอย สามประตูต่อศูนย์ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่กรุงปารีสคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่แปดไปครองได้สำเร็จแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานโลเรนโซ ซานส์พ่ายแพ้การเลือกตั้งประธานสโมสรให้กับฟลอเรนติโน เปเรสถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จแต่ว่าเสียงของสมาชิกสโมสรเขาต้องการผู้นำคนใหม่ที่ไม่ใช่เป็นการสร้างทีมเพื่อคว้าแชมป์เพียงแค่อย่างเดียวแต่ต้องสร้างทีมที่มันเต็มไปด้วยนักเตะระดับโลกให้มากที่สุดนั่นเองและเรอัล มาดริดก็กำลังจะได้เข้าสู่ยุคของกาลาติกอสแล้ว คือการจากไปของโลเรนโซ ซานส์ครับมันอาจจะไม่ใช่จุดจบเนาะแต่ว่ามันเป็นการเปิดทางให้กับยุคของเปเรสที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับที่เขาได้เข้ามาพร้อมกับแนวคิดใหม่ๆที่กำลังจะได้เปลี่ยนวงการฟุตบอลนี้ไปตลอดกาลซึ่งเดี๋ยวผมจะมาต่อในเรื่องของฟลอเรนติโน เปเรสให้ในวันพรุ่งนี้นะครับและสำหรับแฟนๆแล้วมาดริดยังไงก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ต่อในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนเพื่อนๆที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ย้อนหลังเนี่ยครับเดี๋ยวยังไงในช่วงหลังจบคลิปเนาะยังไงก็สามารถกดไปฟังกันต่อได้ที่หน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเรื่องราวของฟลอเรนติโน เปเรสเอาไว้ให้กันต่อเลยนะครับยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเหมือนเดิมนะครับและถ้าชื่นชอบนะอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะช่วยกันโดยตรงนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดส่ง Super Thanks มาก็ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นกำลังใจได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันยังไงผมจะขอขอบคุณทุกคนเอาไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับผมและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันที่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ